สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับกำนัน กำนันเขาก็น่าชื่อว่า บีบาบูแล้วที่เหลือผมอ่านไม่ออกนะ แต่ก่อน ผมคุณผมว่าคุณมีความสามารถพิเศษเอาไปอ่านไป
ครับ บ้านแม่งจนเนี่ยไอ้เชี่ยไม่มีปัญญาเรียนหนังสือวู้ คนได้ไงอ่ะ
ว่าอะไรนะว่าอะไรนะ
ชื่อของกระฉันคือกำนัน ขี้ขายอู เคกะลาย โยฝักแกงส้มมะนาวกาวเน่า ภาษาอัง กิยัง โอ้โหชื่อที่ไพเราะมากเลยนะครับเนี่ย เออแล้วผมก็จะพาพวกคุณไปทั่วกับบ้านของกำนันกันครับกำนันก็พาทัวร์เลยครับ
อืมกำนันนะกำนัน
นี่ก็จะเป็น ทะเลสาบ แห่งอามิลัส
โอ้กูก็รู้แล้วกูก็ดูกูมีตาไม่ต้องพูดหรอก
โอสเมกัส อามิโคสโอเลงเก้
เลงเก้อู้ปัญญาอ่อนมันงุงยิงงุงยิงเลงก้งเลงเก้เลยอะ มันเล็กก้งเล็กเก้เอ้ยอ่ะเอ้ย แล้วไงต่อครับ
นี่ก็จะเป็นห้องแดกขี้
อ๋อเออแล้วไหนขี้ครับอ๋อคุณกินไปแล้วนะโบย แม่งไม่เผื่อแม่งน่าเบื่อ
ผมผมช่วยกินนะแต่
กลับกลับโอ้ขี้ ให้ผมกินบ้างไหม
ต้นเนี่ยกองขี้
จริงๆมันเยอะนะ
มันอร่อยจริงๆผมอยากไปชั้นบนเต็มที่แล้วครับ
โอเคครับไปชั้นบนกัน
เย่ได้ไปชั้นบนบ้าน กับนางแกงส้มมานะ กาวเน่า
นี่กับคือห้องชั้นบนของผม
เฮ้ยนี่มัน แร่ทั้งหกนี่นะพี่
ใช่แล้วครับ คุณเห็นแร่สีฟ้านี่ครับ
เห็นครับ
มันเป็นแร่ที่กากที่สุดไหมครับก็มันเป็นขยะนะครับผมอย่าไปสนใจมันเลย
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับ เฮ้ยอย่าทุบสีดำ
ทำไมครับ
นี่มันเป็นแร่สำคัญที่สุดนะไหมครับ มันเป็นแร่ที่ดีที่สุด คุณ พวกคุณทำอะไร ไม่เอาแล้วชีวิตนี้
มึงลงไปเลยกูไม่อยากให้มึงอยู่บ้านนี้เป็นของกู <laughs>